สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าซื้อรถเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายก่อนอื่นเลยผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ธุรกิจของร้านผมเนี่ยค่อนข้างเติบโตสูงมากแล้วก็แผน marketing ที่เราทำรวมถึงการบริการจัดการของเราเนี่ยดีมากได้รับการตอบรับดีมากแล้วตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจของผมเนี่ยก็คือผมเนี่ยมีรถออกไปจัดเก็บเนี่ยในเขตเมือง Phitsanulok เนี่ยผมมีรถกระบะอยู่แค่4คันแล้วตอนนี้มันทำงานไม่ทันในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยว่าผมเนี่ยอยู่ในสมาคมธุรกิจนะครับการมีเพื่อนเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูผมต้องการรถปุ๊บผมจะโทรหาพี่ชายของผมพี่ต้นมากมีเจ้าของเต็นท์รถ
ครับ
พี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นช่วงนี้ที่ร้านเก่งยุ่งอะพี่แล้วรถไม่พอใช้อะพี่พอจะมีรถกระบะตอนเดียวเสริมแนบอะไรงี้บ้างไหมพี่อยากได้รถมาใช้
ไอแบบเสริมแหนบมีเพลาลอยมีคอกใช่ไหมครับ
ใช่พี่อยากได้มาใช้งานเลยพี่ผมอยากได้วันนี้เลยพี่
โอ้มีพอดีเลยมีเข้ามาพอดีเลยครับมีเข้ามาพอดีเลยรถพร้อมเลยเป็นโตโยต้าวีโก้ปี
โอ
2009 เสริมแหนบมีคอกมีเพลาลอยลงเล่มเรียบร้อยเลยครับน้องเก่งเข้ามาดูได้เลย
ขี้เกียจไปดูพี่เอามาส่งเลยดีกว่าผมไว้ใจ
ครับ อ๋อได้เลยงั้นเดี๋ยวพี่ เช็คสภาพรถตรวจสภาพพร้อมโอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายพี่ให้ลูกน้องไปส่งนะครับเล่มพร้อมโอนเลยครับ
ได้เลยพี่ต้นขอบคุณมากเลยพี่วันนี้มาส่งเลยนะครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณครับพี่ต้นครับโทรสั่งรถแล้วเดี๋ยวนี้สั่งรถง่ายๆเหมือนสั่งข้าวอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเขาจะเอารถอะไรมาส่งให้เราโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีครับตอนรถมา
ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับทางทีมงานของพี่ต้นมากมีของเรานะครับ ก็ได้จัดสรรรถทำงานของผมมาส่งให้เราชมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราให้ผู้จัดการเป็นคนแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็ผมครับธีรวัตรครับผมเป็นผู้จัดการของมากมีออคาเซอร์วิสครับผมวันนี้ก็นำรถวีโก้ปี 2009 เครื่อง 2005 นะครับมาส่งให้พี่เก่งครับผมตัวนี้นะครับก็มีครบตามต้องการเลยนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วเขาก็จัดมาให้
วีโก้นะครับตอนเดียวตัวนี้ก็เสริม คอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมแหนบแล้วก็เพลาลอยนะครับยางก็จะเป็นยางบรรทุกนะครับยาง XCD พร้อมเลยตัวนี้จะเป็นยางใหม่นะครับเชิญดูด้านในได้เลย
อันนี้ข้างในอ๋อนี่มีติดตั้งพวกเบรกลม
ใช่ครับผมเพลาลอยจะไม่มีเบรกมือนะครับตัวนี้เราก็ทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อจะทดแทนเบรกมือของเก่านะครับ
อันนี้มีจอมีอะไรให้หมดเลยใช่ไหมพี่เฮ้ยรถสภาพดีมากเลย
ใช่ครับผม ตัวนี้ก็จะใส่เป็นจอเครื่องเล่น Android มาให้พร้อมเลยครับผม
ว้าว สวยฮะ อันนี้ผมต้องบอกตรงเลยว่าก่อนซื้อยังไม่ได้ดูรถเลยก็คืออยากได้โทรให้เขามาเมื่อเช้าแล้วเขาก็จัดมาให้เลยและเครื่องนะครับพี่เป็นไงบ้างครับ
เปิดดูได้เลยครับผม
อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่มิ้ว
ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail ครับผม
ก่อนมาให้นี่คือรถมีการถ่ายน้ำมันของเหลวให้หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยก่อนส่งมอบทุกคันครับผม แล้ว
ทุกคันเลยเหรอพี่
ทุกคันครับผมตัวนี้จะเป็น GPS ที่เราแถมขึ้นมานะครับเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ๋อ
ครับผมไม่ว่าจะรถเสีย ยางรั่วยางแบนแบตหมดลืมกุญแจตัวนี้เราจะมีรถยก รถสไลด์คอยบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยฟรี1 ปี
ฟรีเลยเหรอพี่
ใช่ครับผมฟรี 1ปี
ฟรีเหมือนรถใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
คือผมต้องบอกก่อนนะว่า จริงๆแล้วแบบผมนี่ก็ขอต่อราคาเขาด้วยนะตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเขาจะเปลี่ยนแบบจุกจิกให้ไหมแบบเฮ้ยโอเคพี่จัดมาให้ชุดเต็ม
ครับผมเราดูแลให้เต็มเพราะว่ารถของทางเราเนี่ยรับประกันเครื่องกล่องเกียร์ให้ทุกคันอยู่แล้วครับผม
หมายถึงรถมือสองแต่ว่ารับประกันให้
ใช่ครับรับประกันมีปัญหาตัวไหนเข้ามาหาเราได้เลยเราดูแลให้
อันนี้หน้าเดิมเขาเลยไหมครับพี่
หน้าเดิมเลยครับผม
สวยสวยอ๋อเป็นยางไอตัวมิชลิน โอเคนะผมว่ารถไม่มีรอยเลยพี่ อ่ะแล้วตัวนี้ ผมถูกใจ เอาเลยจะซื้อสดเรื่องเอกสารพี่สามารถดูแลให้ผมได้ไหมพี่
ดูแลได้เลยครับผมซื้อสดเอกสารไม่ยุ่งยากครับผมก็มีแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ขอเป็นตีเช็คได้ไหมพี่
ได้ครับผมได้
ได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้เบิกเงินสดออกมาเตรียมไว้
ของเราเนี่ยจะมีรถหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกตามการใช้งานของลูกค้าเลยครับลูกค้าอยากได้แบบไหนสอบถามเข้ามาได้เลยครับเรามีทุก
อ๋อ
แบบทุกสไตล์ให้ลูกค้า
อ๋ออันนี้เขาให้ยางอะไหล่ผมสองอันเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดจ่ายเช็คก็คือผมใช้งานได้เลยนะ
ใช้งานได้เลยครับผม
งั้นผมจะใช้งานบ่ายนี้แล้วนะพี่
ได้เลยครับผมเพราะว่าเราตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยหมดทุกรายการแล้ว
โอเคเรื่องลมยางทุกอย่างเรียบร้อย
ครับผม เรียบร้อยหมดเลยครับผม
เห็นว่าพี่มีบริการเรื่องประกันภัยเรื่องอะไรด้วย
มีครับผม
ซื้อรถไม่ได้ดูอะพี่
ครับผม
<laughs> โทรไปหาเขาเมื่อเช้าบอกอยากได้รถจะทำงานเขาบอกเขาจัดมาให้ดู
จัดการให้ได้เลย
เอกสารพร้อมครับแล้วก็เช็คก็พร้อมแล้ว
ผม ตอนนี้เล่มทะเบียนก็พร้อมครับผม
<laughs> มาเลยพี่โอ้โหเตรียมมาครบมากเลย
อยู่นี่ครับ เตรียมมาตัวนี้ก็จะเป็นเลขทะเบียนของรถคันนี้ครับผมตัวนี้นะครับรถ
อันนี้รถ จริงดิ
มือเดียวป้ายแดงครับผมก็
โอ้ใช่จริงๆด้วยเฮ้ยเออ
ออกมานะครับจะเข้าบริษัทโตต้าลิสซิ่ง นะครับแล้วก็ผ่อนหมดก็โอนมาเป็นชื่อเจ้าของแค่นี้เองคันนี้
แล้วก็เป็นผมเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราแจ้งย้ำมาเป็นป้าย Phitsanulok ให้นะครับแล้วก็ถ้าโอนเสร็จได้ป้ายทะเบียนใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราส่งให้อีกทีหนึ่งนะ
ได้เลย โอเคโอ้ยง่ายมากเลยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเช็คนะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้เตรียมเงินสดไว้ก็ถูกใจก็เลยตัดสินใจเอาเลยดีกว่า
ครับผม ได้ครับผม
โอเคเราแลกกันแลกกันจริงๆซื้อรถมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วผมจะบอกว่ารถแบบยิ่งรถเอามาใช้งานอย่างเงี้ยไม่คิดนานเลยอะ ขอบคุณมากเลยพี่บริการกันถึงบ้านเลย
ครับผม
ผมว่ามันสะดวกดีนะ อ่ะผมขอกระซิบถามนิดนึงครับพี่ครับแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอย่างอันนี้ผมอยู่พิโลกนะเราอยู่พิโลกด้วยกันแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆพี่ๆเขาอยู่จาก
ครับ
จังหวัดอื่นๆเช่นแบบสมมติอยู่พิจิตรอยู่สุโขทัยอยู่เพชรบูรณ์อย่างเงี้ยพี่
เราพร้อมส่งครับผมแต่ช่วงนี้ขอสงวนไว้นิดนึงเพราะว่าโควิดกำลังมา
อ๋อแต่ก็คือถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ปกติ
ครับผม แต่ปกติเราส่งทุกจังหวัดครับผม
ทุกจังหวัดเลยเหรอ
ทุกจังหวัดครับผม
อ๋อก็คือลูกค้าสามารถดูจากหน้าเพจได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแค่ พิมพ์มากมีก็ขึ้นเลยครับผม
โอเคก็เราสามารถไปดูรถใหม่ๆเพราะว่ามีการอัพรถทุกวัน
อัปเดตสต็อกมีไปส่งอีสานก็มีส่งทางใต้ก็มีครับผมสุราษฎร์ก็ไปครับผม
<laughs> ก็เผื่อที่ใครนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจในเรื่องที่ต้องการจะซื้อรถมือสองหรือว่าอะไรยังไงนะผมว่าลองสามารถติดต่อหาทางเต็นท์ของพี่ต้นได้เลยนะครับผม จะมีรถให้เลือกใหม่ๆทุกวันสุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะครับผมรถถูกใจมากพี่เดี๋ยว
ครับผมครับขอบคุณครับผมครับ
ไปทำงานเลย
ครับผม
ไม่ต้องรอทั้งนั้นแหละเพราะว่ารีบลูกค้าผมรออยู่เยอะมาก
ครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับรถมือสองตลอประกันภัยก็ติดต่อทาง
มากมีได้เลยครับผม
มากมีได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มิวอีกครั้งนึงครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ ครับผม